Damn, son, these bitches want some. Hey, Freddy, can I, um, no, bitch, you fucking dumb. Damn, son, these
อืมสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมแจ็คแบ็คโพล้อเล่นไม่มีอะไร ซึ่งในวันนี้เนี่ยมันมีอัปเดตเนี่ย เออดูดิมันมีอัปเดตอะดูสิ สุโพคืออะไร อืมสีเหรอ เออ อืมเดี๋ยวนะก่อนนะเดี๋ยวก่อน เอาไม่อะไรจะได้ดิหรือว่าต้องใส่สิ่งของ เอาเป็น ถอยทากเหรอ เฮ้ย เอาไว้ที่หลังแล้วกัน เอาไว้นี่ก่อน อ๋อสามารถไปเปลี่ยนสีได้ สีฟ้า สีฟ้า แล้วก็หลอกหลุมดำ จะพร้อมดูดอะไรสักอย่าง แต่ไม่พร้อมดูดไม่โจมตีคนอื่น เลือดแตกกระสายใจของพ่อ เพื่อพ่อครับช่วยด้วยไอ้เหี้ย พ่อมึงตายพ่อมึงตายพ่อมึงตายแล้ว โอ เคเรามาถึงโลกแรมโน้มถ่วงฮะ เอาเป็นลูกบอลก่อนเลย นี่เลย เฮ้ย เฮ้ยว่ะเอาเชี่ย โอ้แม่งพ่อเกี่ยวล้อ ไม่ใช่ลูกบอลที่มัน เชี่ย แตกเลยไป อันนี้กูหาอยู่ อันนี้คืออะไรมวย ปืนมันเป็นมวยได้ปะ ต่อยมวยกับ แรงเลย อามาส่วนที่ถอยท่ากันบ้าง โอเค เราส่วนที่ถอยท่ากันแล้ว โอเค เราก็จะมาถึงคิวถอยท่ากันแล้วฮะ ระเบิดเหรอ เฮ้ยถอยท่าเป็นระเบิดว่ะ <laughs> เพื่อน ขอลาก่อนนะ เออไปเล่นเกมไปเล่นเกมอื่นไป ไป พ่อทำอะไรอยู่
ไม่ใจ ทำไม
ไม่มีแหละ อือหืออือ อัดคลิปตอนนี้ อือหือตอนหกโมงเย็น ไม่มีอะไรใครแกล้งมั่งไหมเนี่ย เสียวนั่นเว้ย ถ้าโดนแกล้งขึ้นมาเนี่ย อุ๊ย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 เมื่อกี้ไม่ได้วิ่ง เมื่อกี้ไม่ได้วิ่งใครแฮกกู เชฟไม่ได้มี ไม่มีใครแฮก ไม่มีใครแฮก รอบนี้ไม่มีใครแฮก ชุบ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  ฮ่าฮ่า อ่ะว่าแล้วไม่มีใคร กระโดดไป ยี่สิบสอง ไอ คิว ชุบ ชุบ นี่ ไอ้ดิเออ แดงนู่น อืม กระโดดไป อู้ อุ้ยโห ชึบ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  easy ว่ะ หูชึบ ชึบ ชึบอุ้ย ชึบชึบชึบ yes อุ้ยตุ๋ม กระโดดไป กูจะไม่มีใครแกล้งวะเนี่ย อืมเราไม่แกล้ง เออ นั่นแหละ สวย ไปต่อ อุ้ยลื่นเว้ยลื่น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 สุดสุดอืมเกือบตาย ชุบอุ้ย เพื่อนโดนดันเพื่อนดันกู ชิบกระโดดไป ชึบชึบอือหือ มุมมองของคนที่หนึ่ง ไปต่อ ชุบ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  ชุบ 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 ชุบชุบชุบ อ้าวตาย ตายเลย อุ้ย ไม่ถูก เดินตรงไป อุ้ย ดูเพื่อก่อน แล้วขบวนนี่คืออะไร คืออะไร มันคืออะไร ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบ ชุบชุบ ชุบชุบ ไม่มีอะไรเลย ดิ้วไง ขอคนแกล้งใช่ไหม ฮึบดูก่อน นั่นไงกูว่าแล้ว
มูลค่านับไม่ได้นะคะอายุสองร้อยกว่าปีแบบนี้และสำหรับประวัติของวัดนี้พบว่ามีอายุเก่าแก่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี
อุ้ย
สองพันสามร้อยห้าสิบ
ชุบ ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบ อืม โอเค ผ่านไปต่อ
องค์พระประธานองค์นี้สร้างด้วยไม้แล้วก็มีการห่อหุ้มด้วยองค์พระ ทับด้วยปูนอีกครั้ง
ไม่มีแฮะ
ตามแบบสมัยของกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนั่นเองตอนนี้ตำรวจทราบแล้วค่ะก็คือใน
ชึบ อีนี่มันเป็นโทรหรือเปล่าวะ
วัดนั่นแหละตอนนี้กำลังติดตามตัว
อืม ชบอืม ผ่านตัวไป ชึบกระโดดโดด จำดึมดึมจำดึมดึมจำดึมดึมจำจำ อะไร เมื่อกี้เผลอพูดไปเฉยๆ อืมไปต่อ ใครเสียงไม่กินเหล้าวะเนี่ยฮะเรียบยอ ไปต่อไปต่อไปต่อ ชุบ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอย่ามีใครแกล้งอย่ามีใครแกล้ง กูใช้โปรเลยนะ ชุบ แกไม่มีใช่ไหม มาเลย อย่าเป็นโทรบ้าง ไม่อยากวะ คุณ เดี๋ยวช่องกูเป็น เดี๋ยวช่องกูปิ่น หาชุบ ชับ บูดอุ้ยเกือบเกือบชม ชุบ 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 ชุบ
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to
เป็นหัวสตายแล้ว นี่ใครเนี่ย โอ้แมวสาวน้อย อุ้ยอะไรอ่ะห้าร้อยห้าสิบห้า ชึบชึบ ชึบ ชึบ ชึบแบบนี้หนานั้นน่ะหนานั้นน่ะหนานั้น
มันไม่ได้อึกทึกแบบนี้ มันไม่ได้เหมือนเปิด
ดีนะอยู่แล้ว เออ
ผมให้คุณผู้ชมได้ดูนะ ว่าคลิปที่เนนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอัดนะอัดนะเป็นยังไง
ชึบ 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 เออว่ะ เป็นที่ล่ะ
เดี๋ยวนะคุณอรชุนต่างกันตรงไหนคะต้นฉบับกับตัดต่อต่างกันตรงไหน ต้นฉบับกับตัดต่อผมว่าไหม คุณผู้ชม
ชึบเดินไปเดินไป
คลิปต้นฉบับที่เนนบอก
ชึบ
ไม่ได้อึกกระทึกเหมือนที่เอาไปตัดต่อเนี่ยเป็นยังไง
ชึบ ชึบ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  เฮ้ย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 
เสียหายทั้งตัวเนนด้วยเสียหายทั้งวัดด้วยเนนก็เลยพาโยมพ่อเนี่ยไปแจ้งความที่สภบางพลีแล้วเอาผิดกับรุ่นพี่ที่ชื่อว่านายพีซึ่ง
ชึบชึบ ชึบ ชึบ
คนเอาคลิปไปตัดต่อแล้วเอาไปปล่อยจนทำให้เนนนั้นเสียหายครับ แบบนี้นะคะอยู่ในผ้าเหลืองด้วยเนาะ ก็อาจจะไม่เหมาะสม ไปดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเช้าๆแบบ
ชึบชึบ ชึบเบเบ นะฮะก็จะถึงแล้ว อย่าไม่แก้กูอีกนะอย่าต่อย
หิวสงสัยคงหิวมากตามกลิ่นไข่เจียวมาถึงจุดชมวิวเลยค่ะ
อย่ามีใครนะ อันนี้ไม่มีใครแล้วใช่ไหม เรียบร้อยได้คือสวรรค์แล้ว เสร็จจน อะไรเนี่ย เฮ้ยรปีปีปี มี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 แล้วไข่วะเนี่ยแฮกเกอร์แหละไม่ใช่นะ โอ้แมวสาวน้อยอะ สำหรับใครคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วย เอาแม่สาวน้อยอัดเอิมแม่สาวน้อย แกเป็นเพื่อนละ แขนกูกันเป็นซอมบี้อ่ะ ขอบคุณเวลาไปก่อนไป